กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่เช้านะครับ เช้าวันเสาร์นะฮะ ที่6 หรือ7วะประมาณนี้จำไม่ได้ มาพูดเรื่อง ประเด็นนะประเด็นผมไปดูประเด็นในช่องนะช่างตั้มกกอกนะฮะ เผอิญมันมีประเด็นหนึ่งที่ผมฟังแล้วมันเข้าในความคิดผมคือมันมีความคิดตรงกันนะ ที่บอกว่าช่องหนึ่งนะฮะ เหมือนกับ มา มีแสงที่กกอกมาโตที่กกอก นะครับมา สร้าง เรียกว่าสร้างอะไรอ่ะสร้างชื่อเสียงตัวเองอ่ะ อยู่ที่กกอก นะครับแล้วยังบอกว่า ไปพูดในทำนองว่าคนที่ห้วยน้ำเที่ยงเนี่ย นะเขามีบุญคุณเขารักเราแล้วคนที่กกอกไม่มีบุญคุณกับมึงเหรอ นะ ได้กินข้าวนะครับได้กิน ได้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย พูดไม่กลับบ้านอ่ะ พูดบอกว่าไง ถ้าลุงอยู่กกอกก็กูจะไม่กลับบ้านจะอยู่จนตาย <laughs> ไม่อยู่จนตายหรอกก็อยู่แบบปักหลักปักฐานอะไรมาเนี่ย นะ แล้วช่างตั้มเขาก็เลยพูดถึงเรื่องที่ ตอนแรกผมคิดผมไม่รู้นะครับว่าไอ้บ้านหลังนั้นน่ะ มันเป็นบ้านที่ FC เขาซื้อให้ นะครับ เขาซื้อให้อยู่แต่เขาก็ประมาณว่า ให้ช่างนะครับเขาเข้ามากินข้าวด้วยให้ช่างตั้ม ให้พี่พลลี่ให้ป้าซออะไรเนี่ยเขามากินข้าวได้ที่นี่ นะจากที่ผมได้ดูคลิปเนี่ยเหมือนกับเป็นการ ตักแล้วเอาออกไปกินเป็นจานเป็นจานไป เหมือนรังเกียจนะ โอ้โหมึงมีบ้านหลังใหญ่มีทีวีตู้เย็นมีแอร์อย่างเงี้ยเหรอ แล้วประมาณว่า จะใช้อะไรนะ คือกูรวยแล้วกูลืมคำพูดอ่ะคนเราอ่ะนะครับมันก็ไม่ได้รวยหรอก นะครับช่างตั้มเขายิ่งรวยกว่าเยอะนะครับเขามีนู่นมีนั่นเขามี วัวเขามีหมู เป็นร้อยๆตัวเขายังไม่อวดว่าเขามีรวยอย่างเช่น ช่างเขากินอะไร พี่ตั้มกับพี่พลลี่เขากินด้วยกันอ่ะคือ ร่วมวง กินด้วยกันได้เลยนะครับกับช่างเนี่ย นะครับ ถึงจะเป็นนายจ้างกับลูกจ้างแต่อีกในหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนกัน เนี่ย นะครับแต่ เท่าที่ผมดูจากคลิปพี่ตั้มนะบอกว่าเหมือนเป็นการแบ่งนะฮะแบ่ง ชัดเจนนะ เนี่ยผมมันนึกเข้าสเต็ปอะไรครับอีหลอบ ที่บอกว่าได้ วัวลืมตีนนะฮะ วัวลืมตีนหยิ่งพยองพองขน นะครับ เหมือนคนเราเนี่ยพอเริ่มมีอะไรเข้าหน่อยนะเริ่มมีกว่าที่ตัวเองมีนิดหน่อย นะครับเหมือนอึ่งอ่างครับมันคับมันพองมันพองตัว จนมันคับกะลาที่มันอยู่อ่ะ กะลามันมีแค่นี้ มันพองตัวจนคับกะลามันบอกมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับแต่ยังมีคนที่ยิ่งใหญ่กว่ามันอีกเยอะนะครับที่เขาไม่คุยนะครับที่เขามีแล้วเขาไม่พูดนะครับ เนี่ยตรงนี้มันสอนให้เห็นถึงอะไร มันสอนให้เห็นถึงจิตใจคนนะครับ แล้วที่จริงอ่ะ นายอ่ะไม่ได้เอามาพูดเลย นะครับถ้าในคลิปวันนั้นน่ะนายไม่ออกมาพูดแซะ นะแซะคนที่จำปาดงหรือแซะใครก็ตามเนี่ย นะครับมันจะไม่มาเกิดคลิปเหล่านี้เกิดขึ้นหรอก นะครับผมก็ไม่มาอัดคุณอย่างนี้ ช่างตั้มก็ไม่มาอัดหรือพี่นาทีอะไรก็แล้วแต่พี่ธนันอะไรก็เนี่ย ไม่มาอัดพวกคุณหรอกไม่อัดคุณหรอก นะครับ คือต้องการหาแสงเหรอมันไม่มีแสงขนาด ต้องทำแบบนี้เพื่อเรียกแสงขึ้นมาเลยทำไมไม่ทำความดีให้เห็นบ้าง ผมล่ะสงสารคนที่เขาสร้างบ้านให้ ผมได้ยินข่าววงในว่า คุณด่าเขาผู้มีพระคุณคนนี้เนี่ย จนร้องไห้คาสายโทรศัพท์แล้ว อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ไปไม่เชื่อไปสอบถาม คนที่อยู่ในกกอกได้ นะครับด่าจนเขาร้องไห้เนี่ยคนที่เขาสร้างบ้านให้อ่ะให้อยู่อ่ะร้องไห้อ่ะ คิดดูเอาแค่นี้พอพี่ คนนี้สามารถด่าผู้มีพระคุณจนร้องไห้จนแบบ เขาอุตส่าห์ศรัทธาแล้วเขาแบบ ศรัทธาคนผิดอ่ะ เหมือนพี่หัวไม่มีผมวันนั้นอ่ะอย่างเงี้ยแหละคล้ายๆกัน ดีนะวันนั้นผมไม่ได้อัดผมไม่ได้อยู่นะถ้าอยู่อัดคลิปไว้เลย นะอัดเสียงไว้เลย นะวันนั้นอ่ะ นะครับจะได้รู้พฤติกรรมของมัน จะได้รู้นิสัยสันดานลึกๆนะคุณไม่รู้หรอกนะครับ ว่าลึกๆเขาเป็นคนยังไงเนี่ยที่มันออกมาบอกคลิปว่า ดูคนที่อยู่นั้นนะรู้หน้าไม่รู้ใจผมว่าคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจตัวคุณเองมากกว่าไหม ไม่ต้องไปบอกคนอื่นหรอกตัวคุณเองมากกว่าเอาตัวเองให้ดีอ่ะ ถ้าตัวเองมันดีนะครับดีจริงอ่ะมันไม่ออกมา จากจำปาดงหรอก นะถ้าดีจริงๆถ้ามี นิสัยดีจริงๆ สันดานดีจริงๆคงไม่ถูกอับเปหิออกมา จากจำปาดงหรอก นะครับถ้าไม่มีความผิดจริงๆป้าคงไม่ใจไม้ไส้ระกำไล่ออกมาขนาดคนอื่น นะคนอื่นเขามีความผิดเล็กน้อยก็ให้อภัยกันได้ก็มีแต่อันนี้คือ มันน่าจะเป็นความผิดที่ ไม่ควรให้อภัย นะครับ แค่นี้ก็สามารถบ่งบอกได้ถึงพฤติกรรมนิสัยของคุณได้แล้วว่าคุณเป็นคนอิจฉาคนอื่น แล้วคุณเหมือนกับ หลงตัวเองอ่ะมีนิดมีหน่อยว่าตัวเอง คือมีนิดมีหน่อยคือยังไง ตัวเองได้ดีขึ้นมาหน่อยคล้ายๆกับ อยู่บ้านเนี่ยเป็นคล้ายๆกับยามรักษาความปลอดภัยให้กับลุงอย่างเงี้ยแต่ว่า เหมือนกับมียอดเยอะเนาะเวลาเขาเดินทางไปนั่นไปนี่แล้วคนเข้ามาดูอย่างเงี้ย โอ้สุดยอดเลยนะครับเป็นยามเฝ้าบ้านให้ลุงอะไรมานี้นะ คุณแค่นี้คุณก็ว่าคุณเป็นคนสำคัญเหรอ ไอ้สำคัญอ่ะมันสำคัญที่ว่าคุณยังมีจิตใจ ช่วยดูนั้นนี่ให้แต่ คุณอ่ะไปสำคัญตัวเองผิดว่า ตัวเองอ่ะยิ่งใหญ่ ตัวเองเนี่ย เวลาพูดต้องมีใครฟังผมจำคำพูดได้ว่า ก็ลองเอาไปพูดดีก็ลองเอาไปพูดเลยพูดกับคนที่สร้างบ้านให้นะว่า ก็ลองเอาไปพูดดีว่าเขาจะฟังใคร นะ เขาคนนั้นจะฟังใครFC จะฟังใครมากกว่ากัน เนี่ยมันทำร้ายคนมีพระคุณแบบนี้อ่ะพี่ ไปอยู่ที่ไหนก็เลยไม่ได้จริงๆคนแบบนี้นะ ขนาดออกไปอยู่ข้างนอกแล้วยังออกมาแขวะเขา นะครับ คือเมื่อคืนผม เปิดคลิปก็ไปเจอคลิปพี่ตั้มพอดี แกก็พูดถึงประเด็นนี้พอดี นี่เนี่ย ผมก็ว่า พี่ตั้มกับพี่พลลี่คงจะรู้อะไรดีป้าซอคงจะรู้อะไรดีอีกเยอะนะ ที่ผมอาจจะไม่รู้เพราะว่าผมก็ออกมาจากบ้านกกอกก็ เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก่อนหน้าที่จะพากันย้ายองค์ปู่มาแล้ว ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายหรอกนะครับสำหรับเรื่องของคนนี้แต่ว่า มีเรื่องอะไรเขาก็ป้าซอกับผมอ่ะไม่มีอะไรความลับต่อกันหรอกเขาเล่าให้กันฟังตลอดแหละว่ามีอะไร นะครับผมกับป้าซอนะ ก็ คิดเอาแล้วกันพี่ดูเอาแล้วกันว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะครับ คือไม่ได้ไปซ้ำเติมไม่ได้ไปว่าเขาหรอกนะครับแต่เราพูดตามเนื้อผ้าจริงๆนะครับเราพูดตาม สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับว่า คุณลืมตัวหรือเปล่าคุณกำลังจะพูดเนี่ยเพื่อที่จะให้ประเด็นมาอยู่ที่คุณไหม อะไรทำนองเนี้ย เพื่อที่คุณอยากจะกลับมามีแสงอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เหรอ เอาอย่างนี้ดิถ้าอยากมีแสงอ่ะ ฟาดลุงเลย เอาดิ ฟาดลุงเลยด่าลุงกระจายด่าป้ากระจายเลยรับรองมีแสงแน่นอน นะเอาดิ นะถ้าทำแบบนี้ไม่มีหรอกแสงมันไม่มีหรอกมันจะมีแต่คนเขาด่า นะ ไปอยู่กับลูกพี่คุณน่ะ พี่คนนั้นน่ะ ไปอยู่ด้วยกันนะ มีแสงแน่นอนเชื่อผม คนดูเป็นหมื่น กล้าไหมล่ะแค่นั้นแหละผมถามหน่อยคุณกล้าไหมล่ะ กล้าก็ไปไม่ว่ากันคนเราไม่ว่ากันหรอกครับ ไปเลย นะครับ เอาล่ะพี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย